แกแน่ใจแล้วเหรอ แกอย่าเพิ่งรีบร้อนไปทำอะไรนะ รอดูเชิงเขาก่อน
รู้แล้วนะแม่ หนูไม่ได้โง่
เหรอ
น้องเรนลองดูสัญญาก่อนนะคะ พี่ให้ทนายเนี่ยเปลี่ยนตัวเลขไปแล้ว จากเดิมโมเดลลิ่งของเราหักค่าตัวนักแสดง 30% เหลือ 20% ค่ะ
20% แล้วมันจะคุ้มกับค่าตัวที่พี่ได้ตัวเรนมาเหรอคะ
สำหรับพี่ ความสำเร็จของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เงินค่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าโมของพี่ ได้นางเอกดาวรุ่งดวงใหม่มาแรงมาร่วมงานด้วยต่างหาก
และที่สำคัญ ได้ความสะใจที่ได้ฉีกหน้าคุณแอลด้วยใช่ไหมคะ
แหมคุณแม่คะ เราต่างคนก็เคยโดนคุณแอลทำร้ายมาก่อนเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะสะใจ
เราต่างก็เคยถูกพี่แอลทำร้ายมาก่อน หมายความว่าพี่เพียวกับพี่แอลเคยทะเลาะกันเหรอคะ
เอาไว้น้องเรนเซ็นสัญญาให้พี่เมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดทุกเรื่องเลยค่ะ ว่าแต่ว่าน้องเรนจะใช้เวลาอ่านสัญญาเมื่อไหร่ดีคะ แล้วก็นัดเซ็นสัญญากับพี่เมื่อไหร่ดี
เมื่อเรนเคลียร์กับคนในโมเก่าเสร็จค่ะ
พี่ขอให้น้องเรนเคลียร์โมเก่าได้อย่างราบรื่นนะคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เรนเคลียร์ได้ทั้งราบและรื่นแน่
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เพียว
สวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้ะ
คุณเพียวครับ กว่าน้องเรนจะเคลียร์กับโมเก่าจบอะพวกเราไม่รอเกอร์เลยเหรอครับ แล้วอีกอย่างระดับคุณแอลด้วยอะจะยอมให้เด็กหักหลังง่ายๆเหรอครับ
ก็ไม่แน่นะ ถ้าน้องเรนหักถูกจุด มันก็จบเร็ว
สุดยอดเลยนายเรา
ฮัลโหลอินดี้ มุกเป็นไงบ้าง บรรยากาศที่ฮ่องกงทำให้มุกหายโกรธแทนหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยนะคะ พอดีว่าทำงานอยู่อะค่ะคุณแอล
โอเคจ้ะ ยังไงก็เอาใจมุกหน่อยนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรรีบโทรมาหาพี่เลย โอเคจ้ะ
สวัสดีครับ โอเค โอเค Can we change to set 2 คุณมุกพักก่อนได้เลยครับ
ค่ะ อินดี้ ค่ะ เดี๋ยวน้ำมาให้มุกด้วยนะ ได้เลยค่ะ Can I have my phone please? Thank you.
เขายังไม่เห็นแคร์เราเลย ทำไมเราจะต้องแคร์เขาด้วย
ว่าไงอินดี้
คุณแทนคะทำไมไม่โทรหาคุณมุกเลยคะเนี่ย คุณมุกอะรอสายคุณแทนอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้พี่ไม่ว่าง พี่ยังโทรหามุกตอนนี้ไม่ได้หรอก เอาน่าพี่รู้ว่าตอนนี้มุกกำลังโกรธพี่อยู่ แต่พี่เชื่อว่าในวันที่มุกกลับมา พี่จะทำให้มุกหายโกรธพี่ได้
ถ้าคุณแทนว่างแล้วอะโทรหาคุณมุกเลยนะคะ
แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ทำงานต่อก่อน
คุณแทนค่ะ
สวัสดีครับ ผมมารับคุณมุกครับ ไม่ทราบว่าคุณมุกพร้อมหรือยัง
มุกพร้อมแล้วค่ะ
ทีแรกผมกะว่าจะซื้อดอกไม้ให้คุณมุก แต่ผมมาคิดอีกทีผมไม่ซื้อดีกว่าครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะดอกไม้คงหมดความสวย ถ้าอยู่ในมือของคุณมุก
อินดี้มุกล่ะ
คุณแอลคะ คุณมุกออกไปทานข้าวคุณทรงโปรดค่ะ
อะไรนะ อินดี้ นี่เธอปล่อยให้มุกไปกับคุณทรงโปรดสองคนได้ไงอะ นี่เธอตามสองคนนั้นไปเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะค่ะค่ะคุณแอล ใครจะไปรู้ว่าไปไหนไม่ใช่แม่ซื้อนะเว้ยจะได้ตามไปทุกที่
ซาลาเปาร้อนๆมาแล้วครับ สำหรับคุณมุกครับครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นมุกเปิดเลยนะคะ
ได้เลยครับ
โอ้ น่ากินจังเลยค่ะ
ทีแรกเนี่ยผมจอง rooftop ที่โรงแรม5ดาวไว้ แต่ผม cancel ครับ
แล้วทำไมถึงพามุกมาร้านนี้แทนที่จะไปร้านนั้นล่ะคะ
เพราะว่าร้านนั้นผมพาเพื่อนผมไป ผมพาคนที่ทำงานกับผมแทบทุกคนไปร้านนั้นครับแต่ร้านนี้ผมไม่เคยพาใครมา ที่นี่เป็นสถานที่ที่พิเศษมากๆสำหรับครอบครัวของผม ผมถึงอยากพาคุณมา
อินดี้มุกล่ะ
กลับมาแล้วค่ะ หลับไปแล้วด้วย
โอเคดีเลย โอเคไม่มีอะไรแล้วแหละงั้นอินดี้นอนเลยนะโอเคจ้ะ thank you จ้ะ
ค่ะค่ะคุณแอล
แพท ขอโทษนะคะอยากจะพบกับคุณหมอของคุณพัทราหน่อยค่ะพอดีว่าอยากจะถามอาการค่ะ
อ๋อ คุณหมออยู่ที่ห้องพักนะคะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
โอเคค่ะ
คุณเพียวคุณเพียวคุณเพียว
อะไร
เห็นรูปที่คนกำลังแชร์กระหน่ำในทวิตเตอร์หรือยังครับ
รูปอะไร
นี่ครับ
นี่ รีบให้คนของเราเนี่ยไปกระจายข่าวรูปนี้ให้ทั่วเลยนะ
ได้ครับ
แอล มันเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงอะ
เอาจะรู้เหรอเจ๊ถ้าเอารู้นะเอาไม่มาเครียดอยู่อย่างนี้หรอก
แล้วถ้าไม่รู้ทำไมไม่โทรหามุกล่ะมันจะได้รู้เรื่องจริง
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลยอะ นี่ว่าจะโทรบอกคุณแอลซะหน่อยว่ากำลังไปสนามบินกลับเมืองไทยแล้วว่า โอ๊ยทำไมไม่มีสัญญาณเลยเนี่ย รู้งี้ซื้อซิมที่นี่ก็ดีอะ คุณมุกคะโทรศัพท์คุณมุกมีสัญญาณไหมอะคะ
ไม่รู้สิ มุกทิ้งโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าหลังรถนั่นน่ะ ไม่ได้เปิดดูตั้งแต่เมื่อคืนละ
อ้าว นี่เช็คหน่อยล่ะคะเผื่อคุณแทนก็โทรมานะ
เขาไม่โทรมาหรอก พอเหอะ มุกไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับคนที่ชอบทำให้ผิดหวังละ
ให้มันได้อย่างนี้สิที่เวลาสำคัญอย่างนี้นะยังติดต่อไม่ได้อีก
คุณแอลคะคุณแอลใจเย็นๆก่อนนะคะถ้าคิดในแง่ดีแล้วเนี่ยคุณแอลติดต่อน้องมุกกับอีผีนั่น ปลาทูหมายถึงอินดี้นะคะถ้าคุณแอลติดต่อสองคนนั้นไม่ได้แสดงว่านักข่าวก็ติดต่อน้องมุกไม่ได้และถ้านักข่าวติดต่อน้องมุกไม่ได้น้องมุกก็ให้ข่าวไม่ได้จนกว่าจะกลับมาเมืองไทยคุณแอลใจเย็นๆได้เลยนะคะ
เย็นอะไรล่ะถ้ามุกให้ข่าวไม่ได้ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดมันก็คงจะสนุกมโนใส่ร้ายป้ายสีจนมุกอ่ะดูจะเป็นชิบหายวายป่วงไปหมดแล้ว โดยเฉพาะอีระยำหมารอบกัดพวกนั้นน่ะ ป่านเนี้ย มันคงจ้างคนเขียนเพจข่าวจนมุกอ่ะเละเป็นโจ๊กไปหมดแล้วแอล
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คนของเราได้โพสต์รูปและบิวเรื่องมุกคุณทรงโปรดและแทนคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เกินบ่ายนี้ข่าวของนางเอกขวัญใจพระเอกดังแอบไปสวีทกับหนุ่มไฮโซที่ฮ่องกงดังกลบข่าวอื่นแน่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า ต่อให้พี่แอลพยายามปิดข่าวนี้แค่ไหน ก็ไม่มีทางปิดตาของแทนคุณได้สินะ
ฮัลโหลเชน แกอยู่ไหนวะยังไม่กลับบ้านเหรอ
วันเกิดลูกฉัน ฉันเลยพาลูกไปเที่ยวทะเล แกมีอะไรเปล่าวะ
เปล่า ไม่มีอะไรวะ แค่อยากจะมาขอข้าวเย็นกินอ่ะ ฉันไม่กวนแกละ เที่ยวให้สนุกเว้ย โอเค มาทำไมอ่ะ
มาให้กำลังใจเธอนะ
คิดว่าเชื่อ
ว่า นี่ฉันตอแหลไม่เก่งเท่าอีพีแอลกับเธอสักทีอ่ะ ดูสิจับได้ทุกทีเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นมาพูดความจริงก็ได้ มาสมน้ำหน้า เดี๋ยวสิแทน ไง เจ็บมากไหม รู้แล้วสินะ ว่าคนที่โดนหักหลัง มันเจ็บขนาดไหน
เอาสิ เจจะพูดอะไรก็พูดมา
อุ๊ย จะมาพูดแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ปล่อยให้นักข่าวกับโซเชียล มันขุดคุยความเจ็บของเธออย่างเมามัน ให้สมกับตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ ที่เธอเหยียบหัวฉัน เพื่อให้ได้มันมา ไงจะแทน มีความสุขกับตำแหน่งนี้มากไหม ไม่มีสินะ มีคนเข้ามาตั้งมากมายแต่จะมีใครสักกี่คนที่เข้ามา แล้วไม่หวังผลประโยชน์ ไม่มีสินะ ไม่อย่างนั้น อีนางเอกคู่รักของเธอ คงไม่ถีบหัวเธอส่งแบบนี้หรอก จริงไหมแพน
ผมพยายามหยุดเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะเพียว แต่ถ้าคุณไม่ยอมหยุด จะโทษผมไม่ได้นะ
ทำไม เธอจะทำไมฉันเหรอ
ผมไม่ได้จะทำอะไรคุณหรอก แต่ผมจะพูดในสิ่งที่ผมพยายามเลี่ยงมาตลอด จะบอกให้นะ ระหว่างผมกับมุก มันไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือความรัก คุณรู้จักไหมความรัก
เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่